สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อโปโลแบรนด์ล้วนนะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอส ที ค่ะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบ บาทนะคะ น้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋าน้ำหนักเท่าไหร่นะคะเมื่อสักครู่
ยี่สิบห้าจุดสองสอง
อ่ะยี่สิบห้าจุดสองสอง นะคะลูกค้าจ๋าให้คิดเป็นกิโล กิโลละห้าร้อยบาทนะคะจำนวนชิ้นขออนุญาตถามค่ะนะคะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นหมวดเสื้อโปโลนะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อโปโลคือเสื้อคอปกล้วนนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นแบรนด์ล้วนนะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆเป็นแบรนด์ทุกตัวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอะตัวแรกมาก็ทอมมี่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้อะลูกค้าจ๋าห่างหายไปนานมากนะคะสำหรับเสื้อโปโลงานยุโรปของเราค่ะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ทุกตัว ลูกค้าจ๋ากลับมาแล้วกลับมาอีกครั้งใครที่ตามหานะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเป็นแบรนด์ล้วนแบรนด์ทุกตัว เรื่องแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีค่ะลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็น
ค่ะ
แต่เน้นย้ำค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อโปโลหรือว่าจะเป็นคอปกก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นคอปกแบบนี้ทุกตัวนะแบรนด์ที่เจอส่วนมากก็จะเป็นพวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Lacoste บ้างนะลูกค้าจ๋าเป็นบอสบ้าง
ค่ะ
เป็นโป่โลก็มีนะคะ
คะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเรื่องไซส์ไซส์บ้านเราค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L นะไซส์ของคนไทยเป็นหลักอาจจะมี S บ้าง อาจจะมี M บ้าง อาจจะมี L บ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีเป็นแขนยาวคะๆติดมาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะพี่
อ่ะลูกค้าจ๋าไปต่อนะคะสำหรับหมวดนี้แต่ว่างานเป็นแบรนด์ของเรานะลูกค้าจ๋าไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะลูกค้าจ๋ามีหลากหลายเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบรนด์ของเรา แล้วก็วันนี้นะลูกค้าจ๋าอีกหนึ่งรีวิวนะคะฝากติดตามไปด้วยค่ะลูกค้าจ๋าอีกหนึ่งรีวิวของเราจะรีวิวเป็นแบบว่าอ่าเป็นเสื้อยืดลายแบบว่าอะไรนะคะ
ภาพยนตร์ค่ะ
ลายอะไรนะคะ
ลายภาพยนตร์
อ่าลายภาพยนตร์ฝากติดตาม แต่ตอนนี้เอฟหมวดนี้ไปก่อนค่ะ เป็นหมวดเสื้อโปโล เน้นแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปต่อที่ทอมมี่ค่ะ อ่ะตะก้อนขาทอมมี่มีมา
ค่ะ
บอส
มีค่ะ
ลาคอส
ซูเปอร์ไดค่ะ
ซูเปอร์ได อะไรคะตะก้อง พี่ว่าแบรนด์ทุกตัว
โปโลลาฟลอเรนค่ะ
อะโปโล Ralph Lauren นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็น Factory นะลูกค้าจ๋าอะเอาง่ายๆแบรนด์ทุกตัวแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีเหมาะมากค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เรามีโอกาสนำเข้ามาอีกแล้วสำหรับงานยุโรปของเรานานๆทีจะมานะไม่ได้มาทุกเดือน ปีหนึ่งอาจจะหนึ่งครั้งถึงสองครั้งก็ได้นะคะเข้าติดๆกันเลยอาจจะเป็นประมาณหนึ่งปีเข้าประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสาม ครั้งนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าปีนี้ของอ่ะตั้งแต่ต้นปีเลย
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าตั้งแต่ต้นปีเลยก็จะมีหลากหลายด้วยมีตั้งแต่เสื้อการ์ตูนเสื้อโปโลนะคะลายภาพยนตร์หรือแม้แต่เป็นเสื้อ fur นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นพวก อ่าเสื้อปั่นจักรยานนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นพวกอะไรคะอันแนวกีฬาเด็กๆนะเอาง่ายๆถ้าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ชอบออกแนว
ค่ะ
sport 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 นี่หมายถึงว่าเป็นแบรนด์ทุกตัวนะลูกค้าจะเอาไป test ได้เอาไปจับต้องได้ไม่เคยขายขายได้จะมาเป็นถุงแบบนี้นะลูกค้าจากงานยุโรปของเราจะมาเป็นถุงแบบนี้ถามว่าเราเอามา packing ใหม่ไหมเอามาคัดเฉพาะเป็นแบรนด์ออกไหมไม่ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไม่ใช่นะสินค้างานยุโรปของเรานะนำเข้าโดยตรงนะคะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำที่คุณภาพเกรด A แต่ว่าเกรด A ของลูกค้าแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับมุมมองของลูกค้าแต่ละท่านไปบอสต่อค่ะตากล้องค่ะพี่ไม่แน่ใจว่าไปกี่ตัวแล้วสำหรับแบรนด์
ค่ะ ค่ะ เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
เยอะอยู่เหมือนกันแต่เอาง่ายๆแบรนด์ทุกตัวแต่อาจจะมีโซนบ้านเขาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าโซนบ้านเขาพี่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังก็ได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ขายตัวหนึ่งอาจจะได้ประมาณ สี่ห้าพัน ก็ได้แต่อยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบ บาทค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบ บาทค่ะตกต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทมีแบรนด์ค่ะตะกล้อง
Ralph Lauren ค่ะ
มีแบรนด์ค่ะ
บอสค่ะซูเปอร์ไดค่ะแฟตเพอรี่ค่ะ
มีแบรนด์ค่ะ มีแบรนด์ค่ะ มีแบรนด์ค่ะ
โอ้หลากหลายเลยค่ะ
อุ้ยเยอะนะอันนี้คือไล่สองคน
คอกคอไดลาคอส
ยังไม่หมด Lacoste โอ้ลูกค้าจ๋าแบรนด์จริงแบรนด์จังนะคะอาจจะมีเป็นแขนยาวแบบนี้ติดมาบ้างแต่ก็แล้วแต่ถุงนะลูกค้าจ๋าว่าจะแขนยาวกี่ตัวแขนสั้นกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าอู้แบรนด์เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ อ่าหลากหลายเลย
บอกได้คำเดียวเพราะว่าของเขาเป็นแบรนด์ล้วนเป็นโปโลแบรนด์ล้วนนะลูกค้าจะขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วไม่อยากได้ที่อ่าเป็นแบบว่าไม่ใช่แบรนด์นะลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นถุงนี้เลยนะชอบถุงนี้
ค่ะ
F ได้หรือว่าจะรับที่น้ำหนักที่ soft ลงกว่านี้ก็ได้นะรับน้ำหนักประมาณสิบกิโลก็ได้นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าไม่ได้ขายเป็นโลนะลูกค้าไม่ได้ว่าซื้อโลนึงเนี่ยบอแมนเด้อลูกค้าจ๋าเราขายยกถุงมาแบบไหนเราขายแบบนั้นนะคะเพราะว่าบริษัทบัคของเราเน้นขายยกขายเหมานะคะถุงหนึ่งประมาณสิบกิโลคูณได้เลยลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้คิดเป็นกิโลกิโลละห้าร้อยบาทก็สามารถคูณได้เลยนะอ่าสิบกิโลก็มียี่สิบกิโลก็มีไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะเดี๋ยวเราพาไปสะบัดต่อที่หมวดเสื้อยืดนะคะลูกค้าจากภาพยนตร์นะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะอีกหนึ่งรายการนะคะ
ใช่ค่ะไปต่อที่โปโลของเราดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ไปต่อที่โปโลของเราเรื่องไซส์บ้านเราคุณภาพก็เกรด A
ใช
นะคะลูก่ค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้างนะคะ
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ค่ะ
คอเหลืองที่ต้องเอาไปซักกระดุมชำรุดนะคะหรือว่าหรือว่าแม้แต่แบรนด์แท้ไม่แท้นะลูกค้าจ๋าอาจจะมีติดมาเลยในหนึ่งถุงอาจจะแบรนด์ทุกตัวก็ได้ในหนึ่งถุงอาจจะแท้เจ็ดแปดตัวก็ได้ในหนึ่งถุงแท้ไม่แท้ลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นสำหรับเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ป้าใส่ได้
ทรงดี
สไตล์ได้ทรงดีแล้วก็แบรนด์ทุ
ใช่ค่ะ
กตัว
เน้นย้ำที่แบรนด์ทุกตัวนะคะสำหรับหมวด
แบรนด์ทุกตัวแล้วก็เน้นย้ำลูกค้านิดนึงไม่ได้การันตีว่าโปโลกี่ตัว
ค่ะ
อ่าเป็น Lacoste กี่ตัว
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเป็น Factory กี่ตัว ลูกค้าจ๋าไม่ได้การันตีนะ ขึ้นอยู่กับถุงแต่ละถุงว่าไหนจะเยอะจะน้อย แต่เน้นย้ำลูกค้าที่เล่นประจำแนะนำถ้าเป็นงานยุโรปทุกหมวดทุกประเภทนะคะลูกค้าจ๋าอยากให้ลูกค้าซื้อเก็บไว้เยอะๆเพราะว่างานยุโรปของเรานะปีหนึ่งจะเข้าประมาณ หนึ่งถึงสาม ครั้งเท่านั้น อันนี้ประมาณนะปีที่แล้วเข้าเข้าครั้งเดียวไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ประมาณการ ครั้งเดียวค่ะแล้วค่ะ
ปีที่แล้วเข้าครั้งเดียวนะลูกค้าจ๋าปีนี้ก็น่าจะไม่ครั้งเดียวหรือสองครั้ง
ครั้งเดียว
อันนี้ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะอ่ะบอสค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าบอสก็มากันติดติดกันไปเลยลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไม่ได้ขายหมวดนี้เรามีเป็นหมวดอื่นนะคะลูกค้าจ๋าเอาไป test เอาไปลองได้ เป็นแบรนด์ทุกอย่างเราแนะนำเป็นงานยุโรปหมวดนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะอุ้ยโปโลอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
อ่า
Ralph Lauren นะคะ
โปโลมาอีกแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะโปโลจะยั่วๆนิดหนึ่งนะคะอ่ะแขนยาวอ่ามีทั้งแขนสั้นและก็แขนยาว
ค่ะ
ติดตามกันมาติดๆนะคะ แขนยาวนะคะ ลายริ้วมาด้วยนะคะสวยๆยั่วๆนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะอ่ะไปต่อค่ะลูกค้าจ๋าไปต่อที่แบรนด์ของเรานะลูกค้าจ๋าคือไม่พัก
ค่ะ
ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ลูกค้าก็จะบอกว่า อันนี้เป็นหมวดโปโลนะลูกค้าจ๋าเป็นโปโลแบรนด์ล้วน
ค่ะ
เป็นคอปกแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นคอปกนะหมายถึงเป็นคอโปโลแบบนี้ล้วน
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นแบรนด์ทุกตัว
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ต้องเอาไปลุ้นเลย ถุงนี้จะแบรนด์กี่ตัว จะไม่แบรนด์กี่ตัว เพราะว่าถุงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่าย ๆ แบรนด์ทุกตัว แบรนด์ตั้งแต่ตัวแรก ยันตัวสุดท้ายแต่เน้นย้ำค่ะ
ค่ะ
ถุงนี้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบ บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าให้คิดเป็นกิโลกิโลละห้าร้อยบาทนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าที่รับไปจากบริษัทบัคนะที่เราสอบถามจากลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าขายตัวละประมาณ สามร้อยห้าสิบ
ใช่แล้วค่ะ ประมาณนั้นเลย
สี่ร้อยห้าสิบ บางตัว เจ็ดแปดร้อยแต่ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ
ขึ้นอยู่กับมุมมองนะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็ตลาดแต่ละที่ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แนะนำลูกค้าศึกษาตลาดก่อนนะคะก่อนจะขายสินค้า
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋ากี่ท่านลูกค้า
ห้า ท่านค่ะหกท่านค่ะ
ป้า ดคือหลายแท้หกท่านคือหลายแท้ลูกค้าจ๋าหกท่านอ่ะเป็นหมวดแบรนด์แบรนด์จริงแบรนด์จังแบรนด์ดีแบรนด์ดังค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นหมวดแบรนด์นะคะเป็นโปโลแบรนด์ล้วนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นหมวดแบรนด์ล้วนนั่นเองไปต่อค่ะอุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
บอสค่ะ
บอสตัวนี้สวยมาก ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะ เหมือนที่คนรีวิว คนรีวิวก็แยกไม่ออกนะอันไหนแท้อันนี้บอสข้างหน้าเขาจะมีป้ายแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็สังเกตนะคะตากล้องขาซูมไปที่บางตัวให้นิดนึง
ค่ะ
บางตัวก็จะเป็นโปโลแบบนี้ แท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าเขาจะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ทอมมี่อะขอทอมมี่สักครั้งตัวทอมมี่ก็จะเป็นมีทั้งป้ายตรงนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นลายปักตรงนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องแบบว่า
ค่ะ
อะไรนะคะ
ยังไงคะ
ป้ายโดนโดนโดนหนักกรรไกรโดนป้ายตัดตรงที่คอใช่ค่ะอาจจะมีติดมาบ้างนะคะ
อ่าอาจจะมีบ้างค่ะ
หรือว่าอาจจะโดนตัดมาบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาง่ายๆ แล้วแต่กระสอบนะ ลูกค้าจ๋าเรื่องตัดป้ายเนาะเราก็แบบว่าแล้วแต่ลูกแล้วกัน แล้วแต่ถุงแล้วกัน แต่ถ้าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ เอาไปลองหรือจะเอาไปใช้งานเองนะคะ
ค่ะ
อยากได้ในราคาที่ไม่แพงมาก ลูกค้าจ๋าเช็คน้ำหนักกับพนักงานขายด่วนเลย ว่ามีกี่โลนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้ของเรานะ เรามีราคาซื้อครบ สองหมื่น เพื่อจะได้ลด หนึ่งพัน บาทนะคะลูกค้าจะเอาง่ายๆ สามารถเช็คได้นะคะ ว่าต้องการถุงไหน ราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าให้คิดเป็นกิโลเท่ากันนะ กิโลละห้าร้อยบาทนะคะป้าตัวใหญ่ค่ะ โปโลตัวใหญ่มากนะคะ คนขี่ม้าตีกอล์ฟของเรานะ สีดำนะ หรือว่าจะเป็นโทนสีประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าจะดำก็ได้จะเทาก็ดีนะคะ สไตล์แบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีถ้าเป็นงานผู้ชายค่ะ ลูกค้าจ๋าขอแบบว่ามีทั้งโทนสีที่สุภาพ แล้วก็หวานๆนะลูกค้าจ๋าชมพูบ้าง แดงบ้างเขียว เอาง่ายๆขออนุญาตลูกค้าจ๋าเอาเอาแบบว่ามีทุกโทนสีนั่นเองนะคะอ่ะไซส์ไซส์ไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L ไซส์บ้านเรานะคะ ขอขาวๆบ้างอ่าตัวนี้เป็นของ Factory ค่ะ สีขาวนะลูกค้าจ๋าขาวสไตล์แบบนี้เลยนะคะอ่ะบางตัวต้องไปซักนะลูกค้าจ๋าบางตัวต้องไปซักไปรีดนะคะอ่ะเจอบ้างอ่ะตัวต่อไปค่ะลูกค้าจ๋าเป็นของทอมมี่นะคะ ลูกค้าจ๋าทอมมี่นะคะ อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการนะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ เป็นหมวดเสื้อโปโลแบรนด์ล้วนนะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบ บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก ยี่สิบห้าจุดสองสอง กิโล คิดเป็นกิโลค่ะลูกค้าจ๋ากิโลละ ห้าร้อย บาทนะคะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจค่ะลูกค้าจ๋าสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทาง มีไลน์มี Facebook มีเว็บไซต์ มีโทรศัพท์ถาม มีหน้างาน มี Youtube มีอีกหนึ่งช่องทางค่ะลูกค้าจ๋าฝากติดตามคือ Instagram นะคะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ